โอ้ ขาหัก ขาหักเพราะโดนนี่ <laughs> เอาทุกคนเราอยู่ในเกม Seven Days to Die วันนี้ผมอยู่คนเดียวนะทุกคนนะ เฮ้ย วันนี้คือวันแดงเดือดครับ แน่นอนวันนี้หน้าวันแดงเดือดแล้วนี่คือผมอัปเกรดบ้านแล้วนะ ก็กำลังจะเตรียมพร้อมในการใส่ ไอ ดี อยู่ กับว่าจะย้ายข้างบนมามาข้างล่างหน่อยดีกว่า นี่คือผมเป็นคนทำเองเป็นคนศึกษาเองนะศึกษาเองทำเองคิดเองเดี๋ยวจะเอาเครื่องวางไว้แถวไว้ตรงนี้ดีไว้ตรง แถบนี้ดีกว่า นะก็ อัปเกรดอะอืมตอนนี้ก็ก็รวยก็ก็เริ่มรวยกระสุนแล้วนะตอนเดี๋ยวจะไปคราฟกระสุนก่อนแต่นี่เจ็บขามากเลย โอ้ย เจ็บปวด เจ็บปวดไม่อยากกระโดดหรืออะไรเลย โอ้ทุกคนคงลืมใช่ไหมต้องกดต้องทำอะไรก่อนต้องกดไง กดติดตามกดรอบเดียวพออย่ากดสองรอบนะมันไม่ดี กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนี้นะครับทุกคน กดเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม นะจ๊ะ อ่าวันนี้ คือผมก็จะไปคราฟกระสุน ซะหน่อย นี่ก็ยังคราฟไม่เสร็จเลยอีกตั้งแปดนาทีผมคราฟกระสุนนี่คืออันนี้เป็นกระสุนอ่า High Power ที่จะมี damage มากกว่ากระสุน ปกติหน่อย จะแรงขึ้นก็คือยิงหัวก็คือโป้งคือตายแน่นอน ยิงหัวก็ต้องตายแล้วล่ะ แปลก อ่ะบอกไว้ก่อนผมกลับบ้านเก่าเออกลับไปที่บ้านเก่า อ่ะเชื่อไม่เชื่อ นี่ กลับมาบ้านเก่า เพราะว่าเป็นดีรอยรอยที่ผมพาไปผ่านมา แล้วก็ไปขุด ถ่าน ใช่ผมไปขุดถ่านมา เอาถ่านนี่ไปผสมกับอันนี้ ก็จะได้เป็นนี่มา ก็จะได้เป็น gunpowder ก็จะ craft ได้มหาศาลอะคือ craft ได้โอ้โห เรียกได้ว่าตอนเนี้ย craft ของได้เยอะขึ้นแล้ว อ้าว แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวมาผมได้บอกเติ้ลแล้วไงว่าเออวันนี้วันแดงเดือด ใช่นั่นนั่นวันแดงเดือดนั่นแหละทั้งหมดที่ผมคำนวณเอาไว้นะเพราะว่ามันมาเมื่อสามสิบห้าสามห้าลองคิดไปเจ็ดวันนับจากนั้นนะอ่าผมไปฟังไฟฟ้าถ่านมาเท่าไหร่วะ ก็เยอะอยู่อะ ก็ก็ก็เยอะอยู่ ผมฟาร์มพันห้ามั้งแล้วก็มีการอัปเกรดอัปเกรดด้วย ก็ ส่วนส่วนใหญ่จะเอาแต่กระสุนลูกซองนะครับเพราะลูกซองมันดีเออไปซื้อของซื้อของกลับบ้านเก่าโอ้อยู่งู้นอย่างงี้เยอะแยะจะจะใช้ เอ เค บ้างดีกว่าเออใช้ เอ เค บ้าง เอ เค คือตอนนี้คือขนเอาของที่มันไม่จำเป็นไปขายนะเช่น กระสุนปืนไอ้ปืนเนี้ยเอาไปขายทิ้งไอ้อันนี้ได้มานะอันนี้ได้ได้มาได้มาจากกล่อง ก็ก็ว่าจะไปขายซะหน่อยก็ช่างแม่งช่างแม่งแล้วกันตอนนี้คือก็ปิดทางตรงนี้มาแล้วนะเดี๋ยวนะ เออ นี่ปิดทางตรงนี้ไว้แล้วก็ให้มันหนาขึ้นหน่อย เพื่อกันซอมบี้ซอมบี้มันจะมาทางนี้ นี่มาทางนี้ เดี๋ยวจะถ้าเติ้ลเข้ามาเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะ ใช้เติ้ลซะหน่อย <laughs> มาตัดต้นไม้แจะตัดต้นไม้ แล้วก็เอาต้นไม้มาทำพวกเอ่อรั้วหนามเออมาทำรั้วรั้วหนาม ให้มันดูดูดีขึ้นหน่อย อยู่ไหนวะ นี่ไงเหล็กสาม เอ่อ ไงเติ้ล
เออ
วันนี้วันนี้วันนี้คือแดงเดือดไปฟาร์มของมาแล้วฟาร์มมาเยอะมากเลย ฟาร์มหนัก ซอมบี้ ขึ้นบ้าน อีกแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ไปฟาร์มไอ้นี่มาเติ้ล gunpowder มา เยอะมากเลย ตอนนี้ครับกระสุนได้เยอะมาก มี high power ร้อยห้าสิบนัดอะเอาไหม
อืมเอา
ไปกลับบ้านไปกลับบ้านเก่ามาก็เลยได้ของมาเพียบเลย ตอนนี้เรามีเหล็กอยู่สามร้อยนะเติ้ล ทำอะไรที่เพียบมาบอกเลยเพิ่งตื่นนะ
อืมไม่ใช่ตื่นนานแล้ว
โอเคตื่นนานแล้ว เสียงอะไรวะ เสียงมันมาจากไหนวะ เอ๊ะ เสียงซอมบี้ มันตีอะไรอยู่ อยู่ไหนวะไม่อยากลงไปดูเนี่ยกลัวเป็นซอมบี้ทหาร จุดซอมบี้ขึ้นมาบุกบ้านหลายตัวแล้วตอนเนี้ย อ๋อแดงเดือดจริงด้วยมาแล้ว สี่สองแบบแดงแจ๋เลย เสียงจากไหนวะ อ๋อนี่ไงโอ้โหตีกันใหญ่เลย อ่าไปโดนด้วย โอเคแล้วมีสไนติดติดติดอยู่บ้านอันหนึ่ง โอเคมันมันน่าจะมาตรงนี้ เสียงซอมบี้ไม่มาจากไหนวะ กระสุนเยอะแล้ว อืม เริ่มมีกระสุนลูกซองอยู่ตรงข้างๆเอ่อไอ้นี่เองอ่ะอ่าที่นอนกล่องอ่ะมันมีกล่องวางอยู่ เสียงอะไรวะ
อ๋อ
นั้นจะเป็นกล่องของเองเลยไงกล่องส่วนตัวเลย ล็อกรหัสไว้ด้วยเดี๋ยวเผลอเปิดผิด แล้วก็ไปขอเอา
ไม่เป็นไรเอาไว้งั้นแหละเอาไว้งั้นแหละ
ฮะ ซอมบี้เหรอ ตัดไม้ก่อน แล้วก็ไปหาถ่านด้วย ตอนนี้ไปขโมยไปไปนี่มาอะไรวะไปเอาหมวกมาที่ไอดอปหมวกเหล็กซะด้วย ไม่ใช่หน้ากากกันแก๊สมันคือหมวกเหล็ก หมวกโคตรยาอ่อนเลย ส่งหมวกฮอกด้วย หมวกฮอก เอาไม้สักเท่าไหร่ดีวะเนี่ยตัดแม่งให้หมดเลย
เฮ้ย ทำไมรู้สึกเสียงมันใกล้มากเลย
ก็อยู่มันอยู่แถวนั้นแหละมันตีอยู่ ตอนนี้ทุกอย่างอยู่อยู่ในตัวเราหมดเลยนะที่จะคราฟกระสุนน่ะ กะว่าจะให้คราฟกระสุนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่แมกนัม
อ่ะ พามาแล้วเยอะเลย ลูกธนู
ครับแต่ไม่รู้ประตู
เจอแล้วมันอยู่ตรงไหน
ไปคราฟมาเยอะเลย แถวนี้ไม่มีถ่านเลยไม่พวกแร่ทงแร่ถ่านไม่ค่อยมีในเมืองเนี่ย มีแต่ข้างนอก ต้องการหนังสือเกี่ยวกับรถยนต์มากตอนเนี้ยให้มันอีกตั้งเจ็ดเล่มหาโคตรยากเลย อืม อืม มันลงไหนวะเนี่ย โอ้ ลงโคตรไกล คืบคืบ สวัสดี
What's your story?
อ่าเอ็งได้ใช้คอร์สโบไหมเติ้ล
ตอนนี้ใช้ธนูธรรมดาอยู่
โอ้ยธรรมดา
มันแรงกว่า
โอ้เก้าพันไม่อะ
เพราะ เพราะมีธนูไฟ
ของ ซื้ออะไรดี มีอะไรน่าซื้อบ้างมาเชเต้ <laughs> มาเชเต้
อืม
ดีเหรอวะ หมื่นหนึ่ง ไม่เอาอะมีอยู่สองพันสอง ซื้ออะไรดีซื้อของไหมครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าซื้อเพราะว่าหลายอย่างตอนนี้ก็คราฟได้อยู่หนังสือไหม อะไรวะเนี่ยไม่เอาโอ้ไม่เอาของกาก น้ำผึ้งไม่เอาหรอมีมีเต็มบ้านแล้ว ไอ้นี่อะไรเอ่ย อ๋อ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ติดตกแต่งบ้านดีกว่า <laughs> ซื้อท่อ <laughs> ท่อราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท โอ้โหชุดเกราะโคตรแพง
Alrighty then, on your way.
เปิด
Three hours later.
เอ้ย ซี โฟร์ อยู่กับตัวใช่ไหมเติ้ล อ๋อนี่ไงมีอยู่
ฮะ
โอเค ไว้กับตัว
ไม่ได้หยิบไป
เปลี่ยนกระสุนเลย
ตอนนี้จุดที่อ่อนที่สุดน่าจะตรงเนี้ย
เอ๊ะอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เนี่ยนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่อ่อนที่สุด ไม่แน่ก็เออมันมันมาตีตรงนี้เหรอวะเนี่ยโอ้ เวรกรรม เดี๋ยวนะไหนๆมันยังไหนๆมันก็ยังไม่มาละ เดี๋ยวไปเอาที่ซ่อมก่อน เฮ้ยมาละเสียงงี้
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยทำไมมามารับทิศเลย โอ้เสียงตรงนี้แน่นอน นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยมันมันมันไม่มันไม่มาตรงจุดนั้นอะ โอ้ยตัวนี้ เฮ้ยนก
โอ้
อุ้ยโอ้โหได้เยอะมากเลยว่ะกระตุกโคตรเลย โอ้ยเจ็บ มาก มันมีฮิวไหมเนี่ยไอ้ฮิวมาก โอ้ยเยอะมากเลยเอาจริงข้างล่างเนี้ยน่าจะเยอะเลยอะ ข้างล่างก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูวิ่งดูด้วยกัน
ไม่ไม่ตายด้วย ตัวพิเศษมา
ตัวอะไร
พิเศษอะ
นี่ไงอยู่ข้างล่างเลยเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย แต่ตรงบ้านเออไอตรงกลางบ้านเราไม่มีเลยมันไม่มีนะ เฮ้ยเงียบแล้ว
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ลูกซอง sniper เอาตายได้ได้เดี๋ยวเว้ย เฮ้ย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  เฮ้ยน่ารักจังเลย โอ้โหทางที่ป้องกันซะแน่นหนาแม่งไม่ขึ้น ทีทางนี้แม่งแบบไม่ไม่คิดว่าจะบีแม่งตันมาเว้ย โอ้ สงสัยต้องฟาร์มมันนะเติ้ล เฮ้ย โห แหว่งเลย Fuck ไม่มีเสียงละ เงียบ มาก เฮ้ย โอ้โด สาป้องกันซะแน่นหนา ไม่คิดว่ามันจะอยู่อยู่ถึงตีสองตีสามได้เนี่ย โอ้เสียดายออเติ้ล
ฮะ
ใบพัดไม่ได้ใช้ อู้
เออ
เสียดาย ซื้อหลายๆอันไหมติดรอบบ้านเลย เฮ้ยคราฟได้นี่หว่า โอเคทุกคนจบไว้แค่นี้แหละผมจะไปฟาร์มแล้วไปฟาร์ม เพราะว่า ตัวพิเศษมาแล้วใช่ไหมเติ้ล
อืม
ตอนนี้ตัวพิเศษมันมันมาแล้วเราต้องไปฟาร์มแล้วตอนนี้เลย ฟาร์มตัวเนี้ยเราต้องไปฟาร์มพวกกระสุนอย่างเดียวกระสุนแล้วก็เสื้อผ้าเกราะดีๆอ่ะ เกราะให้มันให้มันแน่นหนาหน่อยพวกเกราะเอ่อพวกลงพวกเหล็กอย่างเงี้ยต้องไปฟาร์มแล้ว ฟาร์มจาก quest จะได้ของเยอะกว่า ได้เงินด้วย โอเคก็จะอย่าง part หน้านะทุกคน อาจจะไม่ใช่เกมนี้แหละอาจจะเป็นเกม เกมอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่เป็นซอมบี้